แปดหกหนึ่ง สามตัวตรงตามต่อ แอดหนุ่ม อาจารย์เทพพิทักษ์โชค แล้วแต่ดวงต้อยบ้านนา แอดสุมาอี้ @หมี คนป .สี่ และแอดจิ้มนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องแม่เจ Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางรัฐบาลค่ะ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ วันนี้แม่เจก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์ที่เด็ดๆกันทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่แนวทางแล้วแต่ดวงแอดต้อยบ้านนานะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ มาดูที่สามตัวก่อนนะคะ เด่นที่เก้าและเจ็ดนะคะ ชุดเจาะสามตัวนะคะ สองเก้าสาม หกเก้าเจ็ด สี่ห้าเก้า เจ็ดสี่เก้า สองตัว สามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้า เจ็ดแปด หกเก้า และเก้าเจ็ดนะคะ มาดูที่สองตัวล่างนะคะ วิ่งที่แปดและห้านะคะ ชุดเจาะนะคะ สามสอง สามหก แปดสี่ แปดห้า ห้าห้า ห้าสี่ สองหก และสองห้านะคะ สำหรับแนวทางแอดต้อยบ้านนานะคะ ไปต่อที่แนวทาง @หมีนะคะ ท่านผู้ชม สามตัวนะคะ วิ่งลูดที่ห้าเน้นๆนะคะ สามห้าหก หกห้าเก้า เก้าห้าสาม สามหกเก้า เน้นๆที่สามห้าหกนะคะ มาดูที่สองตัวค่ะ ห้าสาม สามห้า ห้าหก ห้าเก้า สามหก สามเก้า หกเก้า กันที่ห้าสี่นะคะ สำหรับแนวทาง @หมีนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดสุมาอี้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ที่หนึ่งหกนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับใบนี้นะคะ มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งแอดเขาก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมมาดูที่สองตัวก่อนนะคะ เด่นที่ห้ารองที่สามนะคะ ห้าสาม ห้าสอง ห้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสอง เก้าสี่ นะคะ สามตัวนะคะ สองห้าสาม สองห้าสอง สองห้าสี่ สามศูนย์สาม สามศูนย์สอง และสามศูนย์สี่นะคะ มาดูที่สองตัวล่างนะคะ เด่นที่เก้ารองที่ห้านะคะ เก้าห้า เก้าหก เก้าสาม สี่ห้า สี่หก สี่สาม หนึ่งห้า หนึ่งหก และหนึ่งสามนะคะ ไปต่อที่แนวทางคนป .สี่ นะคะ บนล่างนะคะ แต่เน้นที่บนนะคะ เลขเด่นนะคะ สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะ ชุดเจาะนะคะ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า และ เจ็ด เก้า นะคะ ไปตามต่อแนวทางแอดจิ้มพารวยนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า ห้า สองตัวบนล่างนะคะ ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ระวังเบิ้ลที่ ห้า ห้า นะคะ มาดูที่ชุดเน้นของแอดจิ้มพารวยนะคะ เจ็ด แปด และ แปด เจ็ด นะคะ หางเดียวนะคะ ถ้าตรงใจกับท่านผู้ชมก็รีบจัดเลยนะคะ ท่านผู้ชมก่อนดังนะคะ ไปกันต่อที่แนวทางแอดรัตนะคะ แอดรัตก็ทำผลงานดีนะคะ แต่หลุดงวดที่ผ่านมาค่ะ มาตามต่อค่ะงวดนี้ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง และ เก้า ศูนย์ สาม นะคะ สองตัว เจ็ด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สาม นะคะ ตามต่อค่ะสำหรับแนวทางแอดหนุ่มนะคะ แปด หก หนึ่ง สาม ตัวตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ สองตัว หก หนึ่ง นะคะ มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ชุด เก้า หลักร้อยบนนะคะ เก้า สาม สี่ เก้า สาม ห้า เก้า สาม หก เก้า สาม แปด เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า หก เก้า ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด หก และ เก้า เจ็ด แปด นะคะ ชุดกันนะคะ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เก้า แปด สอง ชุดเบิ้ล เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า ห้า และ เก้า เก้า หก นะคะ ชุดกัน เก้า ศูนย์ เจ็ด เนี่ยตรงกับแม่น้ำหนึ่งเลยนะคะ ท่านผู้ชมของแม่น้ำหนึ่ง ก็ ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ มาดูที่ชุดตัดสองตัวนะคะ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก และ เจ็ด แปด นะคะ ชุดกันนะคะ สองตัวนะคะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม แปด สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก และระวังเบิ้ลที่ ห้า ห้า และ เก้า เก้า นะคะ หาตัวดับตัดเอานะครับ แอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์เทพพิทักษ์โชคนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้หนึ่งแปดหกนะคะก็เข้าที่สามตัวนะคะท่านผู้ชมตามต่องวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นี้นะคะมีด้วยกันสองใบนะคะท่านผู้ชมแม่เจเอามาฝากทั้งสองใบเลยนะคะให้ท่านผู้ชมได้เก็บพิจารณาดูนะคะ เก้าศูนย์ห้า สามสี่ศูนย์ แปดเก้าสาม ห้าเจ็ดสาม สองเก้าห้า เจ็ดศูนย์เก้า สามศูนย์เจ็ด และเก้าเจ็ดห้านะคะ ซึ่งเก้าเจ็ดห้านี่ก็จะมาชนกับร้านทองบนเม็ดเดียวนะคะเก้าห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมเก็บไว้พิจารณากันนะคะ มาดูที่สองตัวนะคะเก้าสาม สามเก้า สี่ศูนย์ และเจ็ดแปดนะคะ สามเก้าเก้าสามนี้ชนหลายสำนักหลายอาจารย์เลยนะคะท่านผู้ชมมีหลายสำนักให้เลขนี้นะคะสามเก้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะทางช่องก็นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่แบ่งปันข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ